เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเอาพรุ่งนี้คืออะไรพรุ่งนี้คือมื้ออื่นนะครับนะ มีคนนอนไม่หลับแน่นอนนะครับเนาะวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอะไรนะ มีคนไปแจ้งความกล่าวโทษอีกแล้วบอกแปลงที่สองหรือยังไงนะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็ไม่รู้นะ ได้ยินเขาพูดมาแบบนั้น เห็นเขาคอมเมนต์มาแบบนั้นนะครับ FC โอ้ยตายโดนอีกแล้วนะครับ พี่น้องนะ แปลงแรกยังไม่ได้ทันเท่าไหร่นะครับเนาะยังจะมาแปลงสองเข้าไปอีก โอ้ยตาย
แปลงแรกยังบ่ได้ตัดสินอยู่
แปลงแรกยังไม่ได้ตัดสินเลยนะครับ ตามมาติดๆเลยนะครับ โดยแปลงที่สองทีนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ว่าจะกองก้นห้องดัง ๆดิฮะคนหายเก็บตัวอีกแล้วบอกฮะ <coughs> หายไปไหนครับ
มันมีอยู่สองคนหายน่ะ
ฮะ ฮะ
สองคนได้หายน่ะ
ฮะ
อีหน้ากากกับเฮียเด้
บ่ อ้าว
<laughs> หน้ากากมึงก็เป็นจังซี่
มึงไปไหนเลยอีเวนเฮ้มีคนหายใช่ไหมเอออีหน้ากากหายไปไหนวะ
<laughs> อีหยวกกับเฮียได้ที่มือนี้
อีหยวกก็หายวันนี้โอ้ยตายแล้ว น่าจะไปประชุมปรึกษาหารือกันแล้วจะเอายังไงจะพูดยังไงครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะเตรียมยังไงยังไง ตอนนี้ก็วิ่งแจ้นไปหาบอกหัวลูกนิมิตแล้วครับ ตอนนี้นะ โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง FC นะเออจะยังไงอีกเนาะพรุ่งนี้นะพี่มิตรสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ยินว่าผู้บ่าวเจ้าไปอีกแล้วนะ
กำลัง
ที่นครพนมเลยนะพี่มิตรนะ ไปแจ้งความกล่าวโทษอีกแล้วนะ <coughs>
หน้ากากพักร้อนอยู่
เอาอีกแล้ว
<laughs> บรรลุร้อนรู้หนาวบอกเขาเว่าใส่
ฮะ
<laughs> หน้ากากพักร้อนว่าซั่น
อ๋อไปซ้อมคำพูดไว้ใช่ไหมโอ้ยตายแล้ว วันนี้ผู้บ่าวเจ้าไปแจ้งความกล่าวโทษแปลงที่สองอีกเลยนะจ๊ะนะมีข่าวดีแล้วนะวันนี้นะ เอาตายแล้วครับพี่น้อง FC จะเอายังไงต่อล่ะจ๊ะทีนี้อ๋อหัวลูกนิมิตรูปปากรอแล้วนะครับนะ ไม่ต้องกลัวครับผมว่าอยู่นะครับ <laughs> ฮะ
จ้างผมนะครับจ้างผม
จ้างผมนะครับจ้างผมนี่นะครับหนูก็จะจ้างพี่ธนวยของหนูนี่แหละหนูไม่จ้างใครหรอกนะพี่ธนวยของหนูเก่งค่ะนะหนูเชื่อมั่นเชื่อใจมากๆเลยค่ะ นะพี่หนูเด็กคุณนำภัยสวัสดีครับอ๋อนานฮอดมื้ออื่นโอ้ยคำปฏิทันถึงใส่นี่คำเร็วคือหยังนี่
อะไร
หน้ากากมันบอกอะไรเนี่ยข้างหน้าไว้ แล้วมันจะไม่อยู่ใน2-3 วันเหรอ
มันบอกระวังไว้เหรอ
โอ้ไม่หายได้ไงตอนนี้ฮะ
บ่แม่ไปเตรียมการอันเตรียม้การไปอยากจะเลื่อนเหรอหรือยังไง
โอ บอกกองทัพทหารโอสหรัฐยกพลขึ้นบก ฝึกอะไรครบบ้าโกเด้อตอนนี้ทหารเต็มชายหาดหน้ากาก <coughs> โอ้
โอ้ไปรับแขกบ้านแขกเมือง
หน้ากากไปรับแขกบ้านแขกเมือง
<laughs> บอก
โอ้ยตายแล้วไปรับอะไรแขกบ้านแขกเมืองเนาะ
เออเอา
ทหารขึ้นบก โอ้ยนะ เอาอย่าให้มันเจือนนะของนะนะ <laughs> คือสิจิ้มแขวไส้อยู่เลยเนาะ <laughs> ติดแขก โอ้ยตายแล้วคุณหมวดสวัสดีครับ โอ้ยตายแล้ว <coughs> เอานะครับพี่น้อง FC นะพรุ่งนี้ก็จะมีคนนอนวันนี้ก็จะมีคนนอนไม่หลับนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นศาลต่อนะครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ จะสู้ยังไง จะพูดยังไงล่ะ เตรียมพร้อมให้มันดีนะเออทหาร USA ขึ้นบกใช่ไหมโอ้ยทำพอแต่มึงเงียบ
สุพอบ่เห็นมันเนาะ
โอ้มึงไปต้อนรับโอ้ตอนนี้
ติด อืม
พัทยาทหารเรือรบ เข้า3 วันครับช่างตั้มโอ้แม่แล้วครับพี่น้อง FC
ติดภารกิจ
ติดภารกิจ
รับแขกบ้านแขกเมือง
ตอนนี้ก็รับแขกบ้านแขกเมืองใช่ไหมโอ้ยนะแถวบาร์แถวอะไรเต็มหมดเลยตอนนี้เนาะโอ้ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะอันนี้บอกไว้เลยครับพี่น้อง FC นะร้อนร้อนหนาวหนาวๆแล้วครับ ตอนนี้ <coughs> มีแต่เรื่องแต่ราวนะครับ ตอนนี้มีแต่คดีครับ ปากพาซวยปากพาจน ช่างตั้มไปไหมพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไปนะครับพรุ่งนี้นะ น่าจะไม่ได้ไปไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ว่าอีหลีได้นี่
พูดจริงๆนะไม่มีเงินเติมน้ำมันครับพี่น้อง FC คงไม่ได้ไปหรอกนะ ให้กำลังใจอยู่บ้านนี่แหละนะ <coughs> ตอนนี้ก็น่าจะไปหากันแล้วล่ะครับ พี่น้อง FC นะ ไปซ้อมให้มันดีนะคำพูดน่ะนะนะจะเอาใครขึ้นไปบ้างอ่ะนะนะเออ นี่นะคะคดีอาญามันจบไปแล้วค่ะ มันจบไปแล้วค่ะนะหนูเชื่อมั่นนะคะ ในตัวพี่ทนายของหนูค่ะ หนูเชื่อใจค่ะ นะ พี่ทนายของหนูเก่งค่ะ นะเก่งมากๆเลยค่ะ นะอย่ามาทำลายมิตรภาพดีๆต่อกันเลยค่ะ นะอย่ามาพูดค่ะ นะพอใจจ้างค่ะเท่าไหร่ก็จ้างค่ะ เงินก็เงินหนูค่ะ นะแพงกว่านี้ก็จ้างค่ะ <laughs> พี่เดียวสวัสดีครับนะ <coughs> เป็นแบบนี้ไงนะครับ โอ้พี่โหสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
พี่โห
สวัสดีครับพี่โหนะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ พี่น้องได้ยินข่าวมาแว่วๆแบบนั้นว่าอะไรนะ วันนี้เขามีคนเดินทางไปที่นครพนมแล้วนะน่าจะไปแจ้งความกล่าวโทษหรือเปล่านะครับ ดูจากคอมเมนต์นะ วันนั้นนะของคนรักป่านะหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรก็ไม่รู้นะ
หรือไปสั่งป้ายหรือเปล่าหรือยังไง
หรือไปสั่งป้ายก็ไม่รู้นะ
สั่งทำป้ายเหรอ
เออนะหรือจะไปสั่งป้ายสั่งไม้ยูคา โอ้ยตายแล้ว โอ้ให้เลือกสีด้วยบอกที่ยังไงจะเอาสีดำเหรอสีดำในบอกว่าผมก็จะเอาสีชมพูองตอง <laughs> จะเอาสีอะไร มันต้องเอาสีเด่นๆเนาะคนไกลไปไกลมามันจะได้รู้ <laughs> เออนะ <laughs> เออ นะ <coughs> มันจะได้รู้ไงครับพี่น้อง FC นะ เออ มันเป็นแบบนี้ไงนะ ผมคิดว่าตอนนี้เงียบกิ๊บไปหาใครครับ น่าจะไปหาบอกหัวลูกนิมิตตอนนี้นะ ไปปรึกษาหารือกันแล้ว นะ ไปปรึกษาหารือกันแล้วครับ ตอนนี้นะ ซักซ้อมคำพูดให้มันดีๆนะ นะ ไม่ใช่ว่ามึงรับสารภาพแล้วมึงจะพ้นผิดนะมันไม่ได้นะ นะครับศาลก็ต้องถามพี่หนุ่ยสวัสดีครับนะ ศาลก็ต้องถามอย่างนั้นอย่างนี้ต้องสืบต้นสายปลายเหตุว่ามันเป็นยังไง อ้าวเจ้าของพื้นที่เล่ามาสิ อีเวนนี่มันบุกรุกยังไงว่าบุกรุกป่าสงวนฮะ
ไม่วะ
ทำไมมันบอกว่ามันเข้าไปกำจัดวัชพืช
มันเป็นนัดพร้อมเลยน่ะ
เออ นะ
ยังไม่ได้สืบ
อ้าวเขาก็สิเว้าไปเลยเนาะนะ นัดพร้อมก็จริงอยู่อาจจะตัดสินพรุ่งนี้ก็ได้นะเพราะอะไรมันยอมรับสารภาพไง เออ มันก็ไม่แน่นะครับ พี่น้อง FC นะ เออ มันไม่แน่นะ เพราะอะไรมันยอมรับสารภาพแล้วมันจะไปสู้แพ่งครับพี่น้อง FC ทีนี้ เออ นะจะไปขอลดขอต่อรองเขา แต่ไม่ได้เสียสักบาทมันพูดแบบนี้ <coughs> นะ มันบอกว่ามันจะไม่ได้เสียสักบาทครับพี่น้อง FC มันบอกว่าพี่ตะนวยของมันพูดแบบนั้น นี่นะคะ บุกรุกตรงไหนค่ะ ไม่ได้บุกรุกค่ะนะ มันคือการสวมสิทธิ์ค่ะนะ เออ มันคือการสวมสิทธิ์เราเข้าไปทำประโยชน์ค่ะ ในที่ตรงนั้นค่ะนะ เพราะอะไรคะ เราไม่ได้ใช่ลูกเขาค่ะ ไม่ได้เป็นทายาทสืบสันดานค่ะ นะ เข้าใจไหมคะ นะ เข้าใจไว้ซะคำถามนี้นะคะ
มันจะพูดเนี่ย
คำถามเด็กป .6 ค่ะ
มันจะพูดประมาณว่าที่ตรงนั้นอ่ะเขาให้ทำกินอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญว่ามันน่ะไม่ได้เป็นทายาทสืบทอดมันก็เลยโดน
นานมันขึ้นแบบนั้นไง
มันก็เลยโดนข้อหาเข้าทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตแค่นั้นเอง
สวมสิทธิ์
แต่มันไม่คิดว่าตรงนั้นมันเป็นป่าสงวนไง เออ มันคิดแบบนั้น
บอก
ความหมายของมันน่ะ
ความคิดก็ไปเสื้อพี่ตะนวยเพิ่นแล้วค่ะตะนวยพี่ตะนวยของหนูแหละ
เออ คือ